เปลือกมังคุด 5 กิโลใช้น้ำหนึ่งกะละมังใหญ่ เคี่ยวจนเหลือครึ่งกะละมัง แล้วก็กรอง แล้วก็ต้มซ้ำอีกรอบหนึ่ง เปลือกมังคุด 5 กิโลจะต้มน้ำได้สามรอบนะคะ แต่ละรอบก็ใช้วิธีการต้มเสร็จแล้วก็กรอง ต้มเสร็จแล้วก็กรอง จะได้สีหนังที่มันเป็นสีแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเด็กๆดู ให้เข้ามาดูก็ได้นะคะ แต่ว่าความร้อนของน้ำ เราจะไม่ให้น้ำเดือดนะคะ เราจะให้แค่น้ำพออุ่นๆ 60 องศา ถ้าน้ำเดือด เวลาเราลงผ้าไปเนี่ย ผ้าจะผุง่าย เปื่อยง่าย ผ้าที่เราใช้ย้อมก็คือหนึ่ง ผ้าที่ได้จากธรรมชาติ ผ้าสปัน ผ้าฝ้าย ผ้ามัสลีน และก็ผ้าคอตตอน ผ้าแต่ละผ้าเราจะตัดเป็นเสื้อ เป็นผ้า ผ้าเช็ดหน้าอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าให้เป็นผ้าที่ธรรมชาติ ส่วนผ้าที่คุณครูใส่เนี่ยค่ะ ย้อมไม่ติด เพราะว่ามันจะมีใยสังเคราะห์เยอะ วิธีการมัดก็ง่ายๆ หนึ่งผืนก็หนึ่งลายของเรา เราอยากทำลายไหนก็ทำ แต่ตัวเป็นวงกลมเนี้ยค่ะ เราใช้หนังยางในการมัด ความเป็นดอกไม้เนี่ย เราก็จะใช้ไม้หนีบ วิธีการมัดผ้าก็ง่ายๆค่ะ เด็กๆ ได้ยินไหมลูก ข้างหลังได้ยินไหมคะ ได้ยินค่ะ ได้ยิน การมัดผ้าก็คือหนึ่ง คือเราจับอย่างเนี้ยค่ะ อุปกรณ์ในการใช้ก็คือไม้ไอติม หนังยาง สองอย่าง แต่ถ้าบ้านใครแบบมีคนตัดไม้ไผ่ให้ก็ใช้ไม้ไผ่ได้นะคะ วิธีการมัดผ้าเป็นวงกลม ใช้หนังยาง ถ้าเราพับแบบเนี้ยมันจะได้แค่วงเดียว แต่ถ้าเราพับแบบเนี้ยจะได้สองวง ใช้หนังยางสองเส้นมัดให้แน่น จะได้ลายวงกลมแบบนี้ จะได้วงกลมวงที่หนึ่ง วงที่สอง ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าเราใช้ไม้หนีบก็คือวิธีการพับ คุณครูดูนะคะ เดี๋ยวเวลาน้องถาม แต่ถ้าใครอยากทำขายมาถามได้นะคะ ไม้ต้องใช้ไม้สองชิ้นนะลูก ใช้วิธีการหนีบ หนีบแบบเนี้ย สอนแค่สองลายพอ เพราะว่าลายอื่นมันยาก มันละเอียด อันนี้จะได้ ดอกไม้ ลายดอกไม้ ใช่ดอกตะมุตะมิค่ะ ลาย ใช่ ลาย แล้วก็ถ้ามัดอันนี้ก็เป็นอีกลายหนึ่งก็จะเป็นลาย จะเป็นแบบนี้ค่ะ อามุตามิ ตามิลานะ เหมือนผ้าเช็ดหน้าหนึ่งผืนเราจะมัดแค่3 ดอกก็ได้ หรือว่าจะมัดลายเดียวเลยก็ได้ อันนี้ผ้าที่ได้เราจะต้องเอาไปแช่น้ำเพื่อละอาผ้าผืนนี้มันจะมีแป้งเคลือบเหมือนกับผ้า ชุบ ผ้าขาวม้า เอาไปซักน้ำก่อนแล้วก็จะไล่แป้งออก แล้วก็ไปปัดแห้งแล้วก็มามัดลาย แต่ตัวนี้เราซักให้เรียบร้อยแล้วพร้อม ทุกแบบนะคะลูก ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าไม่ว่าจะเป็นผ้า เสร็จแล้วเราก็เอาไปจุ่ม ได้เลย ผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กเนี่ยประมาณต้มประมาณ40 นาทีแต่ว่าผืนใหญ่2 เม็ดแบบนี้ค่ะ
ผ้าเช็ดหน้าผืนเล็กต้มประมาณ 40 นาทีนะคะ
เนาะ3 วันวันละ4 ชั่วโมงค่ะกว่าจะได้
ผ้าผืนใหญ่
แต่ว่าไอ้ผืนนี้ยังไม่ได้รีดแค่เพิ่งแกะ
ย้อม 3 วัน วันละ 4 ชั่วโมง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่า
ผ้าผืนใหญ่ 2 เม็ดนะคะ
ถ้าเป็นผ้าผืนผ้าเนี่ยมันจะย้อมยาก เพราะว่าการซักสีผ้ามันจะได้ไม่ดี แต่ถ้าเป็นผ้า แต่ถ้าเป็นผ้าฝ้ายแบบนี้ค่ะ เราจะใช้วิธีการย้อม4 วัน
ผ้าฝ้ายย้อม 4 วัน
4 วันวันละ 5 ถึง 6 ชั่วโมง
วันละ 5-6 ชั่วโมง
ต้มแล้วก็ยกต้มแล้วก็ยกจนได้ผ้า เพราะว่าสีธรรมชาติมันจะไม่ ได้แบบว่าย้อมแล้วติดเลย มันจะต้องใช้เวลาในการย้อมเป็นเปลือกมังคุด3 ปี แต่ถ้าเปลือกมังคุดปีเดียวเนี่ยที่ว่าเป็นเปลือกมังคุดใหม่ที่ครูถามเมื่อกี้จะได้สีม่วงอมชมพูค่ะ อันนี้จะเป็น3 ปีครึ่งค่ะ
เปลือกมังคุดของแต่ละปีนะคะก็สีก็จะต่างกัน
ใช่เราตากแล้วก็แต่ว่าเวลาเราต้มน้ำ สอบนี้กี่ปีสอบนี้กี่ปีเพราะว่าเขา ผืนใหญ่นี้ประมาณ2 ปีค่ะ
ผืนใหญ่นี้ 2 ปีค่ะ
จะเป็นเขียวเขียวเทา
2 ปีสีมังคุด เขียวเทาค่ะ เอาน้ำสมุนไพร เอาน้ำสมุนไพรอะไรนะ พี่ก็บอกว่ายังไงนะ เอาน้ำสมุนไพรอะไรนะ ปนไปในน้ำอะไรนะ เอาน้ำสมุนไพรปนไปในน้ำสบู่ ต่อไปวิธีการต่อไปเราก็ใส่อะไรคะ ใส่น้ำหอมกับผมเอาใส่น้ำหอมลงไปเลยครับ น้ำหอมกินน้อมไหมลูก
สวัสดีค่ะหนูเด็กหญิงอนุสราชั้นม.1/1 เป็นตัวแทนระดับชั้นม.1 ขอขอบคุณพี่ๆและครูทุกคน ที่สอนให้พวกเรามีความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรจากสมุน ทั้งการทำสบู่และภาพเรียน พวกเราจะนำความรู้นี้ไปต่อยอดให้เพื่อนๆที่โรงเรียนต่อไปขอบคุณค่ะ
โอ้ดูมาดูกลุ่มคนขยันค่ะ ขยัน ขยันมาก วาดอะไรก็ได้
เอาเพลงมันๆนะ เอาเพลงมันๆกันหน่อย
จัดให้หน่อย
ขอเพลงมันๆเพจัดเพลงมันๆให้หน่อย
ก็จัดมาเด้
เครื่องสุดเกินร้อย สเต็ปมีร้อยลีลา
ก็โยกกันหน่อยสิ
ท่าหมูท่าหมาเต้นได้ทุกท่าลีลาบาดใจ
โยกโยก
เอาเพลงมันๆนะ มัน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 ยังไงอะมัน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 แบบไหนอะแล้วเพลงอะไรอะ มัน